วันนี้มาแพ็คของให้ดาว TikTok คุณไดอารี่นางฟ้า มีใครเคยดูคลิปของเขาบ้างคะพี่ปั้นเนี่ยเป็น FC ดูตลอดเลยนะ วันนี้คุณไดอารี่นางฟ้ามาเป็นลูกค้าร้านเราด้วย เครื่องเป็นผ่อนหมดรับของ iPhone 15 สีเขียว ออเดอร์นี้แพ็คเองกับมือเลยค่ะ ใครจะไปคิดทุกคนดาว TikTok ที่เราดูอยู่จะมาผ่อนกับร้านเราอะดีใจมากๆเลย ทั้งเคสทั้งฟิล์มทางร้านแถมให้หมดเลยนะคะ จริงๆร้านเราเลือกสีของแถมได้นะ แต่เขาไม่ได้ request อะไร พี่บ้านเห็นเขาผ่อนสีเขียวก็เลยเลือกเป็นสีเขียวให้ค่ะ iPhone 15 เนี่ยสวยทุกสีเลยนะ ขอให้คุณไดอารี่นางฟ้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ ทุกคนคือมันดีใจแบบบอกไม่ถูกเลยอะดาว TikTok ที่วิวเขาเยอะมากๆ มาผ่อนร้านเรา ใครที่อยากมาผ่อนแบบนี้ก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักแชทหาแอดมินได้เลยนะคะ ร้านเราเนี่ยไม่ยุ่งยากอะไรเลย ทุกคนไม่จำเป็นต้องใช้บัตรเครดิตเลย แล้วก็ไม่จำกัดอายุในการผ่อนด้วย เริ่มต้นผ่อนกับ Salmon Phone แค่ 50 บาทก็ได้ iPhone ไปใช้ได้เลย โปรโมชั่นมีแค่เดือนนี้เท่านั้นนะ ดูคลิปจบแล้วฝากกดติดตามกดหัวใจแล้วก็กดแชร์ให้คุณไดอารี่นางฟ้าเห็นคลิปนี้ด้วยนะคะ ผ่อน iPhone ต้อง Salmon Phone นะ บ๊ายบาย